เอาละครับเรามาดูการแสดงท่าชุดรูทีนนะครับในรอบคัดเลือกกันนะครับสำหรับน้องพีทวันนี้นะครับ ในวันที่เขาฝึกซ้อมนะครับ ที่สนามนะครับเขา เป็นไข้นะครับเขา โดดไม่ขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้เกิดความไม่มั่นใจและก็กลัวนะครับ ก็เลยได้ตัดท่านะครับต่างๆนะครับที่เป็นท่าลังกาที่ไม่ใช้มือออกนะครับ เพื่อให้เขาคลายความกังวลลงไปนะครับดังนั้นนะครับในท่าชุดนี้นะครับจึงไม่มีท่าลังกาที่ไม่ใช้มือเลยเกตดูนะครับมี front walk มีล้อเกวียนนะครับมี back walk ครับมีแฟกฟิกแฟกนะครับท่าทุกท่านะครับมีการใช้มือหมดนะครับอย่างเช่นท่าสปริงหลังเมื่อกี้นี่เหมือนกันครับเขาก็ไม่ใช้มือนะครับแต่วันนี้เขาก็ต้องใช้มือครับเพราะไม่มีแรงเห็นไหมครับถึงแม้ใช้มือก็ยังจะไม่มีแรงไปเห็นไหมครับ ก็เห็นไหมครับเป็น front walk 3ครั้งแทนเห็นไหมครับ เราใช้การเขาเรียกอะไรทำท่าอื่นแทนนะครับเพราะว่า เขาไม่มีแรงจริงๆครับเขาเตะขาไม่ขึ้นเขาแบบนะครับดูอืดๆนะฮะดูครับดูดีนะครับนี่ครับจะมีความอืดเนี่ยนี่ครับเห็นไหมครับอาริเบนก็ไม่ขึ้นเห็นไหมครับ มีการอืดแล้วก็มีการงงนะครับและลืมบางช่วงครับเรียกว่า สมองนะครับยังไม่ได้กลับมาเท่าที่ควรนะครับ ก็ หายไข้นะครับก็อืดครับผม นี่ครับนี่ทำเกินเวลาครับแก้ไขสถานการณ์อยู่ครับตอนนี้นะครับ ดูครับดูอืดโอ้โหเนี่ยครับกระโดดเตะก็ยังแทบจะไม่ขึ้นเห็นไหมครับด้วยความอืดของนะครับความพิษไข้ยังไม่หายนะครับนี่คือรอบแรกนะครับต้องตัดเสียงดนตรีออกเพราะติดลิขสิทธิ์นะครับ